นั่งถ่ายดีๆถ้า ไปอยู่ดีๆแล้วหม่าม้าจะถ่ายให้ค่ะ อย่างนี้หม่าม้าถ่ายไม่ได้ค่ะ เอ๊ะ อย่างนี้หม่าม้าจะถ่ายไม่ได้ มันใกล้เกินไป
What is it? What's wrong?
กดร่องเลย ก็มัน ไม่เสียง กล้องมันจับ เลนส์มันจับไม่ได้ อะจะให้หม่าม้าถ่ายท่าไหนโพสท่าดีๆ
แบบนี้แบบนี้
ต้องยืนนิ่งๆด้วยค่ะเวลาโพสค้างค่ะโพสค้างถ้าจะให้ถ่ายท่าไหนต้องโพสค้าง ไม่เดินไปที่อื่นแล้วหม่าม้าถ่ายอยู่ตรงนี้ เออ เอาไปยืนเกาะผนังด้วยไป เมคท่าด้วยไหนจะถ่ายรูปท่าไหนเราต้องถ่ายท่านั้นท่าไหนอีกท่าเดี๋ยว หม่าม้ายังไม่ได้กดชัตเตอร์เลย ต้องทำชัตเตอร์ต้อง ลูกไม่ move too fast มาเร็ว not move too fast ค่ะอ่ะจะให้ถ่ายท่าไหนจะให้ถ่ายท่าไหน อ่ะท่าแบบนั้นอ่ะ I love you ด้วยเหรอ อ่ะทำท่าไหนอีกท่าไหนอีก เดี๋ยวมานั่งไม่ถนัดเลย อ่ะ ชีสต้องยิ้มสวยๆด้วยใช่ไหม ชีสต้องมองกล้องด้วยสิคะสายตาต้องจิกกล้องเลย สายตาต้องมองกล้องแบบจิกๆเลยนางแบบอะเขาต้องจิกกล้อง ไหนก็จิกกล้องแบบไหนจิกกล้องแบบไหน ไม่เอาเลนมันจับ ไม่ได้ เร็วๆเร็ว
Put in mirror.
ไหน ไหนเล่นไหนไหนชาลิสาจะ อ่ะท่านั้น อ่ะนอนแบบ นางแบบนี้อะ นางแบบคนนี้หลายท่าจัง อ่ะไหนกางเกงตัวนี้ ชอบมาก จะทิ้งก็ไม่ให้ทิ้ง มาม่าขอทิ้งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่าไม่ซักให้แล้วมาม่าขี้เกียจซักแล้วมันขาดหมดแล้ว นะคะ ทิ้งไปเลย
ไม่
ทำไมอะคะนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆไหนไหนให้มาม่าดูกางเกงก่อนสิ มันขาดเยอะมากเลยนะจะได้สาไปฉีกมันเหรอลูก
ไม่ใช่
อ่ะแล้วทำไมมันขาดเยอะคะไหนมาม่าดูก่อนมาม่าดูก่อน
ไม่ไม่
แล้วพรุ่งนี้ทิ้งได้แล้วไม่ต้องใส่แล้วใส่คืนนี้แล้วก็พอ
ไม่ใช่
ทำไมไม่ให้มาม่าทิ้ง บอกเหตุผลมาทำไมไม่ให้มาม่าทิ้งกางเกงคะ
มาจะใครมา ได้นักเทคเจอร์
มาม่าถามก่อนเดี๋ยวมาม่าจะมิกวิดีโอต่อด้วยว่า ลูกใส่กางเกงขาด ทำไมถึงชอบใส่กางเกงขาดคะ
คอส
because อะไร
Just
Because อะไรคะ
Because เบี้ยรัก ป๊าป๊าดูวันมัน morning
คืออะไรคะไม่เข้าใจ
เบี้ยรักป๊าดูวันมัน morning
Let ป๊าป๊าดูป๊าป๊าจะดูอะไร
และป๊าป๊าดูจ้ากางเกง
ดูยังไง
และ
ป๊าป๊าจะดูอะไร
ป๊าป๊าฟิกเบี้ยกางเกงมัน
แล้วป๊าป๊าจะ fix ได้ยังไงเราไปถอดปลอกหมอนทำไมนะ ถอดปลอกหมอนทำไม แล้วป๊าป๊า fix ยังไงป๊าป๊า fix ไม่เป็นหรอกค่ะป๊าป๊าเป็นผู้ชายป๊าป๊านั่งเย็บผ้าไม่เป็นค่ะ แล้วมันก็ไม่มัน cannot fix แล้วค่ะ มัน too much มัน too big เลย มัน broken too big เลย มัน cannot fix ค่ะ ต้องโยนทิ้งอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ไม่
ทำไมอะคะ ง่ายออก easy โยนใส่ถังขยะเลย
ไม่ เดี๋ยวมันโตตี้
ก็มัน dirty ก็ไม่เป็นไรก็เราทิ้งแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดชาลิสานอนหลับมาม่า ถอดกางเกงเอาไปทิ้งดีกว่า
ไม่
ทำไมอะคะ มาม่าขอทิ้งได้ไหมเดี๋ยวลูกถ้าลูกนอนหลับมาม่าขอถอดกางเกงทิ้ง
ไม่ ไม่ไม่
ทำไมคะ บอกมาม่ามา
ไม่บอกครับแค่จะใส่ longer
จะใส่ longer ใส่ longer ทำไม
ใส่ longer to be
ดูพุง ทำอะไร ทำอะไรคะ อ่ะนอนได้แล้วค่ะ หมดเวลาละ
ไม่เวียดเล่น
bye bye วิดีโอมาม่าถ่ายวิดีโออยู่
บายบาย
Good night
ไม่ยังไม่ต้องเล่นยี่จะเล่นเล่นเล่น
เล่นอะไรมันได้เวลานอนแล้วค่ะลูก
ไม่ยี่จะเล่น
สวัสดีค่ะ สวยๆดิ
สวัสดีค่ะบายบาย สวัสดีค่ะบายบายสวัสดีค่ะบายบายสวัสดีค่ะบายบาย
ยิ้มหวานๆด้วย
สวัสดีค่ะบายบาย
ทำตา normal ค่ะ ทำตาธรรมดาไม่ต้องทำหน้าทะเลนทำตาสวยๆ
สวัสดีค่ะบายบาย
ทำหน้าสวยๆ
บายบาย don't forget hey
อะไรนะ don't forget อะไรนะ
Don't forget to click and subscribe and see me again. Bye bye.
อ๋อ don't forget to subscribe ชาริสาใช่ไหม <laughs> เก่งจัง
But I get out to it.